ตอบคำถามนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะที่ถามครูริชชี่มามานะคะว่าประเด็นหัวข้อนะคะที่ครูไลฟ์ไว้นะคะว่าถ้ารายได้หลักล้านนะคะจะเสียภาษีนะคะประมาณเท่านี้นะคะก็คือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะแต่ว่านะคะเเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเข้าใจผิดนะคะครูยกตัวอย่างแบบนี้นะถ้าเกิดขายของนะคะได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแสดงว่านะคะเรามีต้นทุนอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างเช่นนะคะเราขายของหนึ่งร้อยบาทนะคะเราได้กำไรสิบบาทแสดงว่าในนั้นแหละคือต้นทุนเก้าสิบบาทนะคะ ทีเนี้ยเวลายื่นเสียภาษีนะคะทางสรรพากรนะจะให้ผู้ขายสินค้านะคะหรือว่าผู้ มีการรับจ้างบริการนะคะหักค่าใช้จ่ายแบบอัตราเหมาแบบที่ไม่โดนสรรพากรตรวจสอบนะคะสรรพากรบอกว่าให้หักได้นะคะเป็นจำนวนนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือหกสิบบาทอย่างตัวอย่างที่ครูยกไปนะคะก็คือขายของหนึ่งร้อยมีต้นทุนหกสิบบาทนะคะถึงแม้ว่าต้นทุนจริงเรานะจะเป็นเก้าสิบบาทก็ตามนะคะเพราะว่าเราได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่บอกครูมาเนาะนะคะก็ยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้แหละนะคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วถ้าเราจะใช้ค่าใช้จ่ายจริงนะคะเอาไว้เวลายื่นเสียภาษีก็ได้นะคะถ้าเรามีค่าใช้จ่ายจริงหรือว่าต้นทุนจริงๆของเราอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะจากตัวอย่างนะคะอ่ะแสดงว่าบิลทุกบิลที่เราซื้อของนะคะจะต้องเป็นบิลที่เรียบร้อยนะคะอย่างเช่นบิลเงินสดนะคะต้องออกเป็นชื่อเราจริงๆนะคะอย่างเช่นครูริชชี่นะคะชื่อจริงชื่อรัศมีนะคะแล้วเวลาที่ครูริชชี่นะคะเอ่อยื่นเสียภาษีนะคะครูริชชี่จะใช้ชื่อรัศมีนะคะก็คือชื่อจริงตามบัตรประชาชนเลยนะคะถ้าบิลที่ครูซื้อของนะคะครูให้ร้านค้าไปออกคำว่าครูริชชี่อะอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นบิลที่ไม่ถูกต้องนะคะก็ต้องพึงระวังนะคะในเรื่องของบิลต่างๆที่เราไปลงทุนซื้อของแหละนะคะต้องออกบิลเป็นชื่อเราเท่านั้นนะคะอย่าไปเอาบิลอื่นมาเป็นปะปนเรามาปะปนกันนะคะถ้าเกิดว่าเราจะใช้ค่าใช้จ่ายจริงในการยื่นเสียภาษีนะคะอ่ะนะคะนี่แหละคือประเด็นที่ครูบอกไว้ว่าถ้ามีรายได้หลักล้านเป็นรายได้สุทธิหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายนะคะก็คือหักค่าใช้จ่ายเหมาแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหักลดหย่อนแล้วนะคะใครมีลดหย่อนบุตรเอาบุตรมาหักเลยค่ะนะคะใครมีพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเอาพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาหักได้ค่ะใครมีคู่สมรสนะคะที่ไม่มีรายได้นะคะเอาคู่สมรสมาหักได้ค่ะนี่แหละนะคะคือประเด็นในเรื่องของลดหย่อนยิ่งเรามีลดหย่อนมากเท่าไหร่นะคะ การเสียภาษีก็จะน้อยลงไปตามนะคะอ่ะนะคะสำหรับประเด็นคำถามนี้เคลียร์ไหมนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่เคลียร์นะคะเดี๋ยวก็มาตามตามมาทำครูริชชี่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะเดี๋ยวครูริชชี่อธิบายให้ฟังเป็นวิดีโอแล้วกันเนาะนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ